The Biology of Ascension ระบบประสาทคือประตูมิติ เมื่อความกลัวไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่คือรหัสกรรมที่ต้องถูกเขียนทับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวแสงสว่าง สายพลังงาน การตื่นรู้และนักเดินทางทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่พื้นที่แห่งความจริง พื้นที่ที่ไม่มีการตัดสิน และพื้นที่ที่ทุกคำถามของจิตวิญญาณ จะได้รับคำตอบที่สั่นสะเทือนถึงระดับเซลล์ ในวินาทีนี้ ขณะที่คุณกำลังหายใจเข้าและออก ผมอยากให้คุณลองสังเกตความรู้สึกภายในร่างกายของคุณดูสักนิดครับ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกทางอารมณ์ แต่เป็นความรู้สึกของกระแสไฟฟ้าที่วิ่งพล่านอยู่ใต้ผิวหนัง ความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ในกล้ามเนื้อ หรือจังหวะการเต้นของหัวใจที่อาจจะกำลังบอกเล่าเรื่องราวบางอย่าง วันนี้เราจะมาดำดิ่งลงสู่หัวข้อที่ถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สุดของการเลื่อนระดับในยุคปัจจุบัน เป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามเพราะมัวแต่ไปมองหาปาฏิหาริย์บนท้องฟ้า จนลืมไปว่าประตูมิติที่แท้จริงซ่อนอยู่ภายในโครงสร้างทางชีวภาพของคุณเอง นั่นคือ ระบบประสาท nervous system ในขณะที่โลกไกอากำลังยกระดับคลื่นความถี่ขึ้นสู่จิตสำนึกที่สูงกว่า ร่างกายมนุษย์กำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ เราไม่ได้แค่กำลังเปลี่ยนความคิด แต่เรากำลังเปลี่ยนระบบปฏิบัติการ Operating System จากพื้นฐานของความกลัวไปสู่พื้นฐานของความเป็นอิสระ และอำนาจอธิปไตยแห่งตน Sovereignty วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันว่าทำไมการปรับสมดุลระบบประสาท หรือ Regulating the Nervous System ถึงไม่ใช่แค่เรื่องของการดูแลสุขภาพ แต่มันคือพันธกิจทางจิตวิญญาณที่จะกำหนดว่าคุณจะได้ไปต่อในเส้นเวลาของโลกใหม่หรือ Renew Earth Timeline หรือไม่ และเราจะเปลี่ยนจากโหมดเอาตัวรอดให้กลายเป็นโหมดแห่งความจริงแท้ได้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อม หายใจเข้าลึกๆ เพื่อส่งสัญญาณความปลอดภัยให้ร่างกาย แล้วมารับการดาวน์โหลดรหัสแสงชุดนี้ไปพร้อมกันครับ หนึ่ง จากโหมดเอาตัวรอดสู่โหมดแห่งอำนาจอธิปไตย From Survival to Sovereignty เพื่อนๆครับ เป็นเวลานานแสนนานมาแล้วที่ความกลัวหรือ Fear ทำหน้าที่เป็นแม่พิมพ์พลังงานหลัก บนดาวเคราะห์ดวงนี้ ความกลัวไม่ได้เป็นแค่อารมณ์ แต่มันเป็นสถาปนิกที่ออกแบบพฤติกรรม รวมของมนุษย์ ออกแบบโครงสร้างสังคม และออกแบบแม้กระทั่งวิธีที่เราปฏิบัติต่อตัวเอง เราถูกโปรแกรมให้ใช้ชีวิตอยู่ในโหมดเอาตัวรอดตลอดเวลา ระบบประสาทของเราถูกฝึกให้สแกนหาภัยคุกคามทุกวินาที เจ้านายจะว่าอย่างไร เงินจะพอใช้ถึงสิ้นเดือนไหม คนอื่นจะมองฉันอย่างไร ถ้าฉันพูดความจริงฉันจะปลอดภัยไหม นี่คือการทำงานของระบบประสาทที่ติดอยู่ในลูปของความกลัว แต่ข่าวดีก็คือ ในกระบวนการเลื่อนระดับที่กำลังเกิดขึ้นนี้ เรากำลังก้าวข้ามผ่านจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด นั่นคือการเปลี่ยนผ่านจากพลังงานแห่งการเอาตัวรอด ไปสู่พลังงานแห่งอำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องการเมือง แต่หมายถึงสภาวะที่จิตวิญญาณของคุณมีอิสระอย่างแท้จริง เป็นสภาวะที่คุณไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวอีกต่อไป แต่ถูกขับเคลื่อนด้วยความจริงที่ประจักษ์แจ้งในกาย การจะก้าวข้ามแม่พิมพ์แห่งความกลัวนี้ ไม่ใช่กระบวนการทางอารมณ์ที่นั่งคิดเอาแล้วจะหาย แต่มันคือการปรับจูนพลังงานใหม่ทั้งระบบ คุณจำเป็นต้องตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งว่า อะไรที่กำลังปกครองโลกภายในของคุณ และคุณต้องใช้เจตจำนงอิสระเพื่อเลือกสิ่งใหม่ที่สูงส่งกว่า
สอง การปลดล็อกแม่พิมพ์แห่งความกลัว Releasing the Fear Template สัจธรรมที่โหดร้ายแต่จริงแท้ที่สุดข้อหนึ่งคือ ความกลัวไม่สามารถดำรงอยู่ร่วมกับจิตสำนึกของโลกใหม่ได้ Fear cannot coexist with New Earth consciousness. ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะคลื่นความถี่ของโลกใหม่มีความละเอียดสูงและสั่นสะเทือนเร็วมาก ในขณะที่ความกลัวเป็นพลังงานที่หนัก หนืด และเชื่องช้า เหมือนน้ำมันกับน้ำที่อย่างไรก็เข้ากันไม่ได้ เมื่อคลื่นความถี่สูงสาดส่องลงมา มันจะทำหน้าที่เหมือนสปอตไลท์ที่ส่องเข้าไปในห้องมืด มันจะเปิดโปงสิ่งที่ถูกกดทับและหลีกเลี่ยงมานาน รูปแบบ pattern เก่าๆที่เราสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น จะถูกดันขึ้นมาที่ผิวหน้า นี่คือเหตุผลที่ช่วงนี้หลายท่านอาจรู้สึกท่วมท้น หรือรู้สึกว่าต้องเผชิญหน้ากับความกลัวแบบประจันหน้า เพราะระบบกำลังท้าทายชุดความคิดที่โลกใช้มาเป็นศตวรรษ แต่โปรดจงเข้าใจครับว่า การปลดปล่อยความกลัวไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉยต่อมัน การบอกว่าฉันไม่กลัว ทั้งที่ใจสั่นไม่ใช่ทางออก แต่มันคือการปรับสมดุลระบบประสาท regulating the nervous system มันคือการฝึกให้ร่างกายของคุณ หยุดสแกนหาภัยคุกคามที่ไม่มีอยู่จริง วิธีเริ่มต้นที่ง่ายและทรงพลังที่สุดคือ การกลับมาอยู่กับปัจจุบัน presence หายใจเข้าลึกๆ เพื่อบอกร่างกายว่า ตอนนี้ฉันปลอดภัย ทำ grounding เชื่อมต่อเท้ากับผืนดิน สะท้อนมองตนเองอย่างซื่อสัตย์ honest self reflection และอนุญาตให้อารมณ์ต่างๆ ไหลผ่านตัวคุณไป แทนที่จะต่อต้านมัน ทุกวินาทีที่คุณเลือกความสงบ แทนความตื่นตระหนก ทุกวินาทีที่คุณเลือกความชัดเจน แทนความสับสน คุณกำลังละลาย dissolve layer ของแม่พิมพ์เก่า ทิ้งไปทีละชั้น ทีละชั้น สาม. การล่มสลายของบาดแผลบรรพบุรุษ และการหว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ Dissolving generational trauma and the seeding of the new เพื่อนๆครับ สิ่งที่เราแบกรับไว้ไม่ได้มีแต่ความกลัวของเราเอง แต่เราแบกรับบาดแผลทางกรรมพันธุ์ที่ส่งต่อผ่านครอบครัว วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์รวมของมนุษยชาติ ความกลัวสงคราม ความกลัวความอดอยาก ความกลัวการถูกทอดทิ้ง สิ่งเหล่านี้ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา แต่บัดนี้กระบวนทัศน์เก่าแก่นี้กำลังเดินทางมาถึงจุดแตกหัก มันไม่สามารถรักษาสภาพตัวเองไว้ได้ในคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น เพื่อให้การเลื่อนระดับ ascension สามารถทอดสมอลงสู่โลกได้อย่างสมบูรณ์ รอยประทับของบรรพบุรุษเหล่านี้จำเป็นต้องถูกชำระล้างออกไปจนหมดสิ้น และเมื่อพื้นที่ว่างเกิดขึ้น กระบวนทัศน์ใหม่ที่มีสติรู้ตัว ก็จะเริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป เมล็ดพันธุ์แห่งความจริง truth ความมั่นคง stability ความตระหนักรู้ awareness ความฉลาดทางอารมณ์ emotional intelligence และอำนาจอธิปไตย กระบวนการนี้ไม่ใช่เรื่องนามธรรมนะครับ แต่มันกำลังเกิดขึ้นในร่างกายของคุณเดี๋ยวนี้ มันเกิดขึ้นในสมอง ในหัวใจ และในระบบประสาทของผู้ที่กำลังตื่นรู้ทุกคน คุณคือผู้ตัดวงจรกรรม Cycle Breaker คุณคือผู้ที่เลือกที่จะหยุดส่งต่อความกลัวไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน และเลือกที่จะส่งต่อความรักและอิสรภาพแทน สี่. ทางแพร่งแห่งเส้นเวลา การเลือกโลกที่ตรงกับคลื่นความถี่ของคุณ Choosing the world that matches your resonance ในขณะที่การเลื่อนระดับเร่งความเร็วขึ้น เราจะเห็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจนมาก คือการแยกตัวของเส้นเวลา แต่ละโลกหรือแต่ละเส้นเวลาบรรจุระดับจิตสำนึกที่แตกต่างกัน กฎฟิสิกส์ของจักรวาลนั้นเรียบง่ายมากครับ คุณจะไปอยู่ในความจริงที่สะท้อนสิ่งที่คุณเป็น resonance นี่ไม่ใช่การตัดสินว่าใครดีใครชั่ว แต่มันคือเรื่องของความสั่นสะท้อน เส้นทางแห่งความกลัว ผู้ที่ยังยึดติดกับความกลัว จะเลือกทำพฤติกรรมเดิมๆ วนลูปอยู่ในวัฏจักรความเจ็บปวดเดิมๆ ราวกับอยู่ในสภาวะชำระบาป purgatory state ที่ไม่มีทางออก เส้นทางของโลกใหม่ ผู้ตื่นรู้ the ascending จะลอยตัวสู่ความจริงที่สูงกว่า และปรับจูนเข้ากับสนามพลังงานใหม่ ทั้งสองเส้นทางนี้มีอยู่จริง และทั้งสองเส้นทางคือ ทางเลือก choices แต่ปลายทางของประสบการณ์นั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และนี่นำเรามาถึงประเด็นที่เจ็บปวดแต่จำเป็นต้องพูดถึง ความจริงอาจจะทำให้คุณอึดอัด แต่การใช้ชีวิตในโลกจอมปลอมนั้นเจ็บปวดและอันตรายยิ่งกว่า
เมื่อแสงสว่างเข้มข้นขึ้น การซ่อนตัวจากความจริงภายใน hiding from inner truth จะกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่คุณเคยหลีกเลี่ยง ปฏิเสธ หรือทำให้ชาด้าน จะผุดขึ้นมาทวงถามการยอมรับ แน่นอนครับ มันอึดอัด uncomfortable มันน่ารำคาญใจ แต่นี่คือกระบวนการปลดปล่อยตัวเอง liberating yourself จากความเชื่อจอมปลอม ถามใจตัวเองดูนะครับ อะไรน่ากลัวกว่ากัน ระหว่างความอึดอัดชั่วคราว ตอนที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริง กับต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ในคำโกหก หรือภาพลวงตา illusion การหลับไหลอยู่กับภาพลวงตา มีราคาที่ต้องจ่ายแพงมหาศาลครับ คุณต้องจ่ายด้วยการสูญเสียตัวตน loss of self identity จ่ายด้วยการขาดแสงสว่าง ขาดความชัดเจน ขาดทิศทาง และที่สำคัญที่สุด ขาดการเชื่อมต่อกับแก่นแท้ของตัวตนที่สูงกว่า higher self essence การตื่นรู้แม้จะท้าทาย แต่มันคือการกอบกู้การเชื่อมต่อนั้นกลับคืนมา ห้า. ศรัทธาคือยาขนานเอก ระบบประสาทตอบสนองต่อความจริง Faith as medicine แล้วเราจะก้าวต่อไปอย่างไร เพื่อให้สอดคล้องกับจิตสำนึกแห่งโลกใหม่ คำตอบคือ ระบบประสาทของคุณต้องเรียนรู้จังหวะธรรมชาติแบบใหม่ จังหวะที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย ความจริง และความเชื่อมโยงกันทางอารมณ์ emotional coherence นี่คือวิธีที่ร่างกายจะก้าวให้ทันวิวัฒนาการของจิตวิญญาณ คุณต้องเรียนรู้ที่จะปรับสมดุลสภาวะแห่งการดำรงอยู่ regulate your state of being หายใจเข้าสู่ปัจจุบันขณะ เลือกการตระหนักรู้เหนือความกลัว เลือกความชัดเจนเหนือความสับสน และเลือกความจริงเหนือความสบายใจจอมปลอมในอดีต และสิ่งที่ผมอยากเน้นย้ำที่สุดในวันนี้คือ การเลื่อนระดับไม่ใช่เทรนด์ยุคใหม่ not a new age trend แต่มันคือสภาวะของการเป็น embodied state of being ที่ต้องอาศัยการฝึกฝน การปรับสมดุลระบบประสาทต้องอาศัยองค์ประกอบสำคัญสองอย่างนั่นคือ ความไว้วางใจ trust และศรัทธา faith คุณไม่สามารถทำให้ร่างกายสงบลงได้ หากจิตใจของคุณยังเต็มไปด้วยความสงสัยในเส้นทางนี้ คุณไม่สามารถทำให้พลังงานเสถียรได้ หากคุณยังตั้งคำถามกับวิวัฒนาการของตัวเอง ระบบประสาทตอบสนองต่อความจริง The nervous system responds to truth มันตอบสนองต่อความรู้สึกปลอดภัย การปกป้อง และความรู้แจ้งจากภายใน inner knowing
เมื่อคุณยกระดับคลื่นความถี่ กายเนื้อจะเรียนรู้ที่จะวางใจในจิตสำนึกที่สูงกว่า จิตสำนึกจะเรียนรู้ที่จะวางใจในดวงวิญญาณ และดวงวิญญาณจะเรียนรู้ที่จะวางใจในเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังคลี่คลายออกมา นี่คือความหมายที่แท้จริงของการเลื่อนระดับครับ มันคือการกลับคืนสู่ศรัทธาภายใน Return to inner faith มันคือการจำนน surrender ต่อการนำทางของตนเอง และมันคือการตัดสินใจอย่างมีสติ ที่จะเชื่อในแสงสว่างภายในตัวคุณ มากกว่าความกลัวรอบตัวคุณ การปรับสมดุล regulation จึงไม่ใช่แค่เทคนิคการหายใจ แต่มันคือความสัมพันธ์ relationship ระหว่างคุณกับตัวตนที่คุณกำลังจะกลายเป็น ทุกทางเลือกของคุณคือกระจกเงา ขอบเขตที่คุณสร้าง ความรักที่คุณอนุญาตให้เข้ามา สิ่งที่คุณเลิกไล่ตาม ทั้งหมดนี้สะท้อนคลื่นความถี่ภายใน สะท้อนว่าคุณให้เกียรติตัวเองมากแค่ไหน และคุณจำคุณค่าของตนเองได้มากเพียงใด เมื่อคุณเลื่อนระดับขึ้น ทางเลือกของคุณจะชัดเจนขึ้น สะอาดขึ้น cleaner และตรงแนวระนาบกับตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น ความรักตัวเองจะกลายเป็นแรงสั่นพ้อง resonance แรงสั่นพ้องจะกลายเป็นความจริง reality และความจริงนั้นจะกลายเป็นโลกที่คุณเลือกที่จะตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตในทุกๆวัน บทสรุปสู่ความเป็นหนึ่งเดียว Conclusion to Oneness เพื่อนๆครับ ท้ายที่สุดแล้ว การเดินทางผ่านระบบประสาท การปลดล็อกความกลัว และการเลือกเส้นเวลาทั้งหมดนี้กำลังพาเรากลับไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือการกลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิด Oneness with Source เมื่อคุณปลดปล่อยความกลัว คุณไม่ได้แค่ช่วยตัวเอง แต่คุณกำลังช่วยลดน้ำหนักให้กับจิตสำนึกรวมของโลก เมื่อคุณสร้างพื้นที่แห่งความปลอดภัยในใจของคุณ คุณกำลังสร้างวิหารศักดิ์สิทธิ์ให้เพื่อนมนุษย์ได้เข้ามาพักพิงทางพลังงาน เพราะเราทุกคนเชื่อมโยงกันดั่งใยประสาทของจักรวาล ความสงบของคุณคือความสงบของโลก ความจริงของคุณคือแสงสว่างที่ส่องทางให้ผู้อื่น จงเดินหน้าต่อไปด้วยศรัทธา ดูแลระบบประสาทของคุณให้เหมือนกับสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด เพราะมันคือยานพาหนะที่จะพาคุณและโลกใบนี้ กลับคืนสู่บ้านแห่งความรักนิรันดร์ สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุนผ่านบัญชี กดปุ่ม thanks หรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
เชื่อไหม รักมีอยู่ในส มสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ บางคน อาจเป็นแค่เพียงความฝัน ผ่านเข้ามาเพื่อเรียนรู้แล้วก็ผ่านไปฉันเพียงอยากให้เธอได้มองออกไป ดอกไม้อีกตั้งมากมายรอให้เธอก้าวต่อไป ได้ชื่นชม เชื่อไหม รักมีอยู่ในสามสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ เชื่อไหม รักมีอยู่ในสามสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ